ครับชื่อนยศเจริญสรรอายุ 53 ปีนะครับ ก็มีอยู่คืนหนึ่งก็นอนแล้วเราก็ลองลูบตัวดูไม่ได้ตั้งใจก็ลูบไปแล้วรู้สึกว่าตรงโคนขาหนีบด้านขวามันบวมบวมข้างเดียวอะครับก็เนี่ยแหละครับก็เลยจุดเริ่มต้น ก็เขาแค่ดูก็รู้แล้วว่าเป็นไส้เลื่อนครับ คือผมเลือกมาตั้งแต่ก่อนมาแล้วว่าจะเอาแบบผ่าตัดส่องกล้อง ไม่กังวลมากครับเพราะว่าเคยผ่าตัดมาบ้างแล้วครั้งหนึ่งเป็นวิธีส่องกล้องเหมือนกันก็เลยเฉยๆก็รู้สึกว่าไม่น่ามีอะไร ก็แค่ทำตามที่หมอบอกว่าอย่าเพิ่งไปออกกำลังกายอะไรอยู่เฉยๆห้ามโดนน้ำสำคัญเลยคือตรงเนี้ยช่วงเนี้ยห้ามโดนเลย1สัปดาห์มียาเช้ากลางวันโอ้ยาครบเลยเช้ากลางวันเย็นทั้งก่อนทั้งหลังอาหารแล้วก็ทำตามนั้น1สัปดาห์ก็ถือว่าไวมาก ไส้เลื่อนมันเป็นอะไรที่เป็นแล้วมันไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวดอะไรครับถ้าไปหาหมอตามสิทธิ์ที่สามารถรักษาได้ฟรีและรอได้ก็รอไม่มีปัญหาอะไรหรอก แต่ถ้า รู้สึกอึดอัดอยากจะกลับไปใช้ชีวิตเหมือนปกติเร็วๆก็ลองดูทางเลือกอะไรก็มีโรงพยาบาลเอกชนให้เลือกเยอะ นะครับ